จ่ายเบี้ยประกันไม่ไหวทำยังไงได้บ้าง และยุคนี้เนี่ยประกันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆ และมีความจำเป็นที่จะต้องมี แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าเราเกิดมีวิกฤตด้านการเงิน แล้วเราต้องการส่งประกันน้อยๆเนี่ย จะมีวิธียังไงได้บ้าง ข้อแรกก็คือขอเปลี่ยนแปลงทุนประกัน เดิมทีเคยทำทุนประกันไว้ที่ ห้า ล้านบาท เราก็ขอลดทุนประกันจาก ห้า ล้านเหลือ หนึ่ง ล้านบาท เพื่อที่เราจะได้ส่งเบี้ยประกันได้น้อย เอาที่เราส่งไหว และวิธีที่สองค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากเลยก็คือขอเปลี่ยนแปลงการชำระเบี้ย เดิมทีเคยชำระเบี้ยเป็นรายปี เราก็ขอเปลี่ยนมาเป็นชำระเป็นรายหกเดือน รายสามเดือน หรือรายเดือน ถ้าเป็นรายเดือนก็จะมีดอกเบี้ยนิดหน่อย แต่ก็เอาที่เราแบบว่าได้ส่งประกันและยังมีความคุ้มครอง ยังมีผลประโยชน์อยู่ ยังเก็บเล่มประกันนี้ไว้เพื่อให้เราได้มีความคุ้มครองต่อไป เราจะส่งเป็นรายเดือนก็ได้แบบนั้นกันไป มีดอกเบี้ยนิดหน่อยแต่ก็คือทำให้เราจ่ายเบี้ยประกันได้น้อยลงนั่นเอง แล้ววิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามก็คือขอใช้มูลค่าเงินสำเร็จ ซึ่งอันนี้ก็คือหยุดส่งเบี้ยไปเลย ก็คือไม่ชำระเบี้ยอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวิธีนี้ก็คือจากเดิมที่เราเคยทำทุนประกันไว้ หนึ่งล้าน ทุนประกันมันก็จะลดลงเหลือ ห้าแสน แต่ว่าความคุ้มครองอ่ะเดิมทีที่เราทำไว้อ่ะคุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ก็ยังคงมีความคุ้มครองอยู่ที่อายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่ว่าทุนประกันจากเดิมที่เคยทำไว้ล้านหนึ่งมันก็อาจจะลดลงเหลือ ห้าแสน บาท อันนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นยังคงมีประกันอยู่นั่นเอง ก็คือจะไม่ได้ทิ้งเล่มนี้กันไปนะคะ วิธีนี้ก็โอเคนะ แล้วก็วิธีที่สี่ วิธีที่สี่ก็คือขอขยายเวลา คล้ายๆกันกับวิธีที่สามเลย ก็คือหยุดส่งเบี้ยไปเลย แต่ว่าทุนประกันเท่าเดิม สมมุติว่าเคยทำทุนประกันไว้ที่ห้าล้าน ก็ยังคงมีความคุ้มครองอยู่ที่ห้าล้านเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะสั้นลง สมมุติว่าเรามีเคยมีความคุ้มครองอยู่ที่อายุ เก้าสิบเก้า ปี จาก เก้าสิบเก้า มันอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ สิบ ปี สิบห้า ปี เพื่อให้เรานั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องส่งประกันแล้ว แต่ว่ายังคงมีความคุ้มครองอยู่ อ่ะ อันนี้ก็คือสองวิธีนี้ก็คือที่ที่พูดมาตั้งแต่วิธีที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยยังคงมีประกันอยู่นะ เออ ยังคงมีประกันเก็บไว้อยู่ ยังคงมีความคุ้มครองไว้อยู่นะคะ และวิธีที่ห้า วิธีที่ห้า ถ้าเกิดว่าเฮ้ยส่งประกันไม่ไหวจริงๆ วิธีที่ห้าคือกู้เงินกรมธรรม์ของตัวเองนี่แหละ การกู้เงินในกรมธรรม์ของตัวเองสามารถทำได้ แต่ว่าเราจะต้องไปดูในตาราง ว่าตอนนี้กรมธรรม์เล่มนี้มีมูลค่าเงินสดอยู่เท่าไหร่ มีมูลค่าเหลืออยู่กี่บาท ถึงจะกู้ ถึงจะสามารถกู้ออกมาได้กี่บาท แล้วก็ดอกเบี้ยก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็สามารถกู้กรมธรรม์ได้ ห้ามตุยนะ ถ้าใครทำวิธีนี้ เพราะว่าถ้าตุยไปแล้วเนี่ยก็คือความคุ้มครองอาจจะไม่ได้เท่าเดิม เพราะว่าเราได้เอาเงินก้อนออกมาแล้วนั่นเอง แต่กรณีถ้าเกิดว่าไม่ได้ตุยอะไร เวลาชำระก็ง่ายมากเลย ก็ง่ายมากๆ คือเราไม่จำเป็นต้องชำระเงินก้อนก้อนเดียว คือไม่ต้องเอามาโปะก้อนเดียว เราสามารถแบ่งชำระเป็นรายเดือนได้ แต่ก็จะมีดอกเบี้ยตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราอะยังคงมีความคุ้มครองอยู่นะ ยังคงมีประกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย และวิธีสุดท้ายก็คือวิธีที่หก วิธีที่หกก็ไม่ค่อยอยากจะให้ทำเท่าไหร่ เพราะว่าวิธีที่หกคือวิธีเวนคืน ก็คือยกเลิกกรมธรรม์ไปเลย ไม่จ่ายไม่อะไรใดๆ ก็คือไม่มีความคุ้มครองแล้ว ถ้าบอกว่ายกเลิกก็คือเอาเงิน คือเราจะต้องไปดูในตารางกรมธรรม์ว่า ถ้าเกิดว่าเรายกเลิกในปีนี้เราจะได้เงินคืนมากี่บาทนะทางบริษัทเขาก็จะคืนเงินก้อนนั้นนะที่เราเวนคืนในปีนั้นๆได้กี่บาทเขาก็จะคืนเงินให้เรา สมมติว่าถ้าใครที่เพิ่งทำมาแบบเพิ่งทำประกันมาปีสองปีแล้วเกิดวิกฤตการเงินส่งประกันไม่ไหวยังจะเวนคืน อันเนี้ยอาจจะแบบได้น้อยขาดทุนอยู่แล้ว เพราะว่าปีแรกอาจจะไม่ไม่มูลค่าเวนคืนอาจจะยังไม่มี ปีที่สองเริ่มมีแล้วแต่น้อยมากเลยนะคะ ปีหนึ่งปีสองเนี่ยมันน้อยมาก แต่สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยส่งประกันมาเป็นสิบปีแล้วอะสิบปีเนี่ยแน่นอนแหละว่าในมูลค่ากรมธรรม์เนี่ยมันมีเงินก้อนอยู่นะ เราสามารถเวนคืนออกมาได้แล้ว แต่เราก็คือต้องยอมรับว่าเราเอาเงินก้อนนี้มาใช้ได้ แต่ความคุ้มครองเราไม่มีเลยก็คือเรายกเลิกกรมธรรม์นั้นไปเลย ก็คือไม่มีประกันเล่มนั้นอีกต่อไปแล้วนั่นเองซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ทำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการมีประกันมันมีประโยชน์อยู่แล้ว มีประโยชน์ทั้งตัวเอง แล้วก็มีประโยชน์ทั้งกับคนในครอบครัวด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่ง หก วิธีที่พูดมานี้สามารถเลือกได้เลยว่าจะเลือกแก้ปัญหาข้อไหนบ้างให้มันเหมาะกับตัวเรานั่นเองนะคะ และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ออกไปได้นะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ